สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เป๊ป กวาดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้เน้นเรื่องการเป็นแชมป์ลีกคัพอังกฤษหลายสมัยสุดร่วมกับลิเวอร์พูลเหนือกว่าความสำเร็จส่วนบุคคลทาบตำนานวงการอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันหรือไบรอัน คลัฟ ปัจจุบันเป๊ปคุมแมนซิตี้ได้แชมป์ลีกคัพ 4 สมัยมากสุดร่วมกับเฟอร์กูสัน อดีตผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดและคลัฟตำนานบอสฟอเรสต์และในเร็วๆนี้มีลุ้นกำลังจะครองตำแหน่งแต่เพียงผู้เดียว หากทำสำเร็จในการคว้าถ้วยศึกฟุตบอลคาราบาวคัพ 2022-2023 อย่างไรก็ตามกุนซือเป๊ปมองว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะทุกฝ่ายในทีมร่วมแรงร่วมใจกัน จึงโฟกัสความสำเร็จองค์กรหนที่ 9 มากกว่าเคลมเพราะเป็นเกินของเขาเพียงลำพัง เราต้องได้แชมป์คาราบาวคัพเพราะมีโอกาสทำได้ อีกอย่างการครองสถิติแชมป์รายการนี้มากสุดร่วมกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันของผมก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับชีวิตเลย ความสำเร็จที่เราทำได้ในรายการนี้ช่างอัศจรรย์ ดังนั้นการที่ผมอยู่อันดับเดียวกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันหรือคลัฟไม่ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องนั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือสโมสรแมนซิตี้แม้คนส่วนมากมีการด้อยค่าการแข่งขันรายการนี้ แต่เราพยายามทำสุดความสามารถเสมออย่างซีซั่นก่อนด่วนตกรอบด้วยน้ำมือเวสต์แฮมแต่ภาพรวมก็ออกมาอย่างน่าทึ่ง ตลอด 6 ปีหลังมานี้เราคว้าแชมป์หลายรายการ โดยเฉพาะที่เจ๋งๆ อย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ขณะที่ทัวร์นาเมนต์ไหนอยู่บนเส้นทางการคว้าแชมป์อังกฤษเราก็เอาหมด แน่นอนว่าการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือแชมเปี้ยนลีกสำคัญมากกว่าการเป็นแชมป์คาราบาวคัพแต่เมื่อมีโอกาสทำได้ก็ต้องคว้าไว้ก่อน เป๊ป กวาดิโอลาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในวันที่ 11 มกราคม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ